สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้ เจ้ายักษ์น้อยค่ะ กับพี่ฟูจินะคะ ก็จะมา กินน้ำที่บ้านของเรานะคะ
ดู มาดิสวยดู
โอ้เสียงค่ะ เจ้ายักษ์น้อย วันนี้ไฟดับค่ะ น้ำไม่ไหลนะคะ แต่ที่บ้านมีปั๊มค่ะ มีถังน้ำ ถังเก็บน้ำที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านได้ สนับสนุนมานะคะ ตั้งแต่ผู้ใหญ่พลายทองเงินยังอยู่นะคะ
เอาถอย
จากคุณ อาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์ค่ะ
ไปไหนเยอะ
ไปไหนเนาะสงสัยเจ้ายักษ์น้อยจะมาหาชมพู่ของผู้ใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
มีหน่วยแล้ว
ไม่มีลูกแล้วเจ้ายักษ์น้อย
มีหน่วยครับที่เหนือว่ากี่
กินน้ำน้อย ไป
อ้าว
ไปมาอีกมา
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนจี
เอา
อาบคนด้วยไหม
เอ๊ะ
อาบคนดีกว่าลูกอาบคนด้วยไหมคนไม่อาบน้ำ
อาบคนด้วย อาบทั้งช้างอาบทั้งควานเอาลุงเลนแกล้งฟูจินะคะ ทองคำก็มองตามค่ะ มองเจ้ายักษ์น้อย ทองคำนี้กินน้ำเยอะค่ะ แล้วก็ รองน้ำได้เยอะนะคะ รองน้ำได้เยอะกว่าผู้ใหญ่อีกนะคะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว โอ้ ตาโตค่ะ ตาโตเห็นใครเอ่ย
มาแล้วลูกจ๋า
ตาโตเห็นใครเอ่ย เห็นสาวค่ะ โอ้โอ้
เอา โอ้ฮะ
โอ้สาวก็บังถัง ทองคำไม่เห็นเลยค่ะควาเลน ฮะ สาวบังถังอยู่ไหม
ยังไม่เห็นสาวหน่อยจี ให้ทำเห็นสาวหน่อย
อ๋อ
เอ้า
ต้นอ้อนะคะ เป็นลูกสาวของแม่ใหญ่วันจันทร์
ใครได้กินแม่ใหญ่วันจันทร์ มาน้ำเมื่อกี้
โหต้นอ้อชอบพ่อพลายแล้วค่ะ
มือทักทายกันแล้ว มือทักทายกันแล้วอิ่มแล้วอะไรอิ่มแล้ว ทางที่นี้กินน้ำน้อยครับ กินน้ำน้อยเพราะว่าน้ำไม่ไหลเลยประหยัดน้ำด้วยใช่ไหม
โอ้ ฟูจิว่า <laughs> ช้างซุ้มพ่อใหญ่กินน้ำน้อย
ไป
แค่นี้บอกฟูจิ
เรายังน้อยมาอีกว่าอะไร ศึกษา คิดว่า
เอามาดูเชือกต่อไปจะเป็นใครคะ
มาแล้วสมิสาตะป่วน มาแล้วสุสากินน้ำแล้ว
เอาเลยกินน้ำกินน้ำ เอาเลย กินน้ำโอ้โห
โอ้ โอ้
เอาใส่ดิ พูดว่าไม่กล้ากิน
หนูสา นั่น
ใช้เลงอ่ะปาก
ไหลแรงหรือเปล่าคะเพราะว่าน้ำ
เบาก่อน
ปั๊มจะไหลแรงนะคะ ต้องผ่อนค่ะ
เอาใส่ ใส่ดิ เออ แม่ เอา
วันนี้พ่อพลายทองคำค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ ได้เจอเพื่อนๆหลายเชือกเลยนะคะ
ไม่กิน
สุพรรษา
เดี๋ยวไปใจเย็น
จะไปหาพ่อทองคำแล้วนี่
สุพรรษาอยากไปหาทองคำแล้ว
เอา
อิ่มแล้ว
โอ้ ฟูจิบอกว่าช้างที่ซุ้มกินน้ำน้อยค่ะ
ทำออกจากบ้านแล้วไม่ค่อยกินครับ
กินน้อยจริงๆค่ะ
ลงครับ ลง ลง ลง
ฮัลโหล ท่าหน่อยท่า
นี่นุสาน่ารัก
เอา
พาวิ่งไหมครับ
<laughs> จะพาพี่ปาล์มเขาเรียกอะไรนะ4x100หรือเปล่านะคะ
โอ้ย
เอา ไปแล้ว
ใจดีเหมือนกันค่ะ
ไป
โอ้หางค่ะหางดูหาง อยากให้ลุงเลนไปด้วยหรือเปล่านี่
ไม่ไปปั๊มโอ้
<laughs> ไปหรือเปล่าไม่ไปนะคะ
ไปไป
ลุงเลนไปเป็นเพื่อนค่ะ
ไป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 
อาที่ใช่
<laughs> ลุงเลนไปเป็นเพื่อน
เอ๊ะเนาะ
<laughs> ลุงฟูจิหัวเราะใหญ่เลย
ไปไป
<laughs>
เอ๊ะไป
เออ
อาปล่อย
ปาล์มยกหัวแล้วปาล์ม ลุงเลนไปเป็นเพื่อนน้อย
เดี๋ยวมัน
มาทางนี้ไปทางลุงเลนก็มาหาอนุสา
เอ๊ะ
เดินเป็นเพื่อนสาหน่อย
ช้านี่ช้าอยู่ช้า
นุสาเก่งแล้วค่ะนุสาเก่งแล้ว
อืม ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มันอยู่ข้างบนนี่
โอ้
อ่ะ
ไปไหมปาล์มไปไหม ได้ไม้ไปด้วยอันนึงนะคะ
เออ ไหม
มามามา
เออ
มามามา
ปกตินี้ใครขี่ได้คะ
ผมให้คิดได้คนเดียวครับ
โอ้พ่อไม้ขี่ได้คนเดียว
เออเอาลง
โอ้สุดยอดค่ะให้พี่ปาล์มขี่ได้ค่ะนี่คนเก่งค่ะคนเก่ง
เก่ง
เก่งมากค่ะ นุสาเก่งอยู่แล้วค่ะ
เอา
โอ้ย
โอ้
คิดถึงหัวควานแล้ว
ช่วงนี้ไฟก็ดับบ่อยนะคะที่นี่ค่ะ
ครับฝนมา
ลมมาให้เดียวก็ไปแล้วครับ
ลมมานิดเดียวนี้
ถ้าฝนตกหนักไม่ดับครับฝนทำไม่ค่อยดับครับผมไม่รู้เป็นอะไร
ค่ะลมมาแล้วค่ะลม
มาไม่ใช่ตกอีกนะบ่นี่
อะไร
ได้ยินเขาว่าพายุเข้านะครับผม เห็นแล้วนะครับตอนนี้
เสร็จแล้วครับ
กินน้ำ
ต่อไปก็เหลือใหญ่ครับใหญ่ข้างหลังครับ
สามเชือก
ใหญ่ข้างหลังยากกับใหญ่ที่จะใส่ครับเพราะว่าเป็นวันครับ
อ๋อค่ะ พี่มงคลกับพี่งาม
ไม่เป็นไรครับขี่ไปกินที่ไหนก็ได้ครับสองเชือกนั้น
เนาะ พี่มงคลจะพา ออกกำลังกายด้วยนะคะกับพี่งาม
ครับจะพาเดิน
ที่โรงพยาบาล
พาเดินด้วย
เดิน
โรงพยาบาล
ว่าจะไปกินอยู่โรงพยาบาล อะไรพวกกินโรงพยาบาล
ไหลบอก ครับก็ครับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืม
โอ้ควานเอครับควานเอ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีค่ะนะครับเนี่ยสวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่านะโอ้ หันหลังให้ด้วยครับดูอ่ะ หันหลังให้ด้วยดู สวัสดีค่ะทำไมขอบคุณค่าทำไมหันหลังให้ดู เอา สวัสดีค่ะหน่อยขอบคุณค่าอีกทีหน่อย ขอบคุณหน่อย อะไรอย่างนี้ ฮะ ไม่ทำครับไม่ทำขี้โกงครับขี้โกง ดูดีค่าก่อนเสียงข้างเสียงเสียงเอ๊ะเสียงดีเสียงข้างก่อนเสียง ข้างก่อน ขอบคุณค่าหน่อย โอ้ เดี๋ยวเตะครับพี่น้อง เดี๋ยวเตะ บอกไงขอบคุณค่าเดี๋ยวเตะครับผม จากที่นี้ก็ขอจบเพลงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ